นิทานเสริมบัญชีคำพื้นฐาน ชุดนิทานจากดวงจันทร์ เล่มหนึ่ง โดยตังหวาย เรื่องเต่าทองน้อยไปโรงเรียน วันนี้เป็นวันที่เต่าทองน้อยเวก้า มีอายุครบเจ็ดขวบ ดูได้จากจุดสีดำบนปีกสีแดงของมันมีเจ็ดจุด จุดสีดำนี้จะเพิ่มขึ้นปีละหนึ่งจุด เมื่อเต่าทองน้อยอายุครบเจ็ดขวบ แสดงว่ามันถึงเวลาเข้าโรงเรียนชั้นป หนึ่งแล้ว มันต้องไปเรียนวิธีบินจากโรงเรียนก่อน จึงจะสามารถบินไปไหนมาไหนได้ ตอนนี้มันยังต้องใช้วิธีเดินไปพลางๆ เต่าทองน้อยจัดกระเป๋าด้วยความตื่นเต้น เสียงแม่ย้ำเตือน ลูกต้องรีบไปให้ถึงโรงเรียน อย่าเที่ยวทะเลถลาย เมื่อไปถึงโรงเรียนแล้ว อย่าลืมสวัสดีคุณครูด้วยนะจ๊ะ ครับแม่ เต่าทองน้อยรับปากแม่เสียงดังแข็งขัน แต่ครั้นเดินมาได้หน่อยนึง ก็แลเห็นแมลงกุดจี่สองตัว กำลังช่วยกันกลิ้งก้อนกลมๆอยู่ ทำอะไรกันอยู่หรือครับ เต่าทองน้อยถาม กำลังกลิ้งลูกเบ้าอยู่จ้ะ ไข่ของเราอยู่ในนี้ เราจะพาเขาไปอยู่ในโพรงใต้ดิน จนกว่าจะเป็นตัวอ่อน แล้วก็โตขึ้นเหมือนกับเรา แมลงกุดจี่ตอบ ฟังดูน่าสนุก ให้ผมช่วยนะครับ แล้วเต่าทองน้อย ก็เข้าไปช่วยแมลงกุดจี่กลิ้งลูกเบ้าลงไปในโพรงดิน จนตัวของมันเปื้อนมอมแมม เต่าทองน้อยโบกมือลาแมลงกุดจี่อย่างร่าเริง มันเดินตามถนนเพื่อไปโรงเรียน ผ่านไปกว่าครึ่งทาง เต่าทองน้อยก็ได้เจอกับฝูงของตั๊กแตน กำลังคุยอะไรกันอยู่หรือครับ เต่าทองน้อยถาม อ๋อ เรากำลังเล่นกัดใบไม้แข่งกันอยู่น่ะ ตั๊กแตนสีเขียวตัวหนึ่งตอบ น่าสนุกจัง ขอเล่นด้วยคนได้ไหม แล้วเต่าทองน้อยก็ร่วมวงเล่นกัดใบไม้กับตั๊กแตน มันกัดใบไม้ได้กองใหญ่ เพื่อนๆตั๊กแตนขยันขยอให้มันเอาใบไม้ไปด้วยเป็นที่ระลึก เต่าทองน้อยจึงเอาใบไม้ยัดใส่กระเป๋านักเรียนจนเต็ม มันเดินทางต่อจนใกล้จะถึงโรงเรียนแล้ว ในระหว่างนั้น มันมองเห็นด้วงกว่างสีน้ำตาลรูปร่างบึกบึนสองตัว กำลังใช้เขาขวิดกันอยู่ เล่นอะไรกันอยู่หรือครับ เต่าทองน้อยถาม พวกเราไม่ได้เล่น แต่กำลังต่อสู้กัน ด้วงกว่างตัวหนึ่งตอบ พอดีเลย พวกเราขาดกรรมการ ช่วยมาเป็นกรรมการให้เราทีสิ ด้วงกว่างอีกตัวพูด ไม่ได้หรอกครับ จวนสายแล้ว ผมต้องรีบไปโรงเรียน ไม่นานหรอก เราสู้กันไม่ถึงบาดเจ็บหรือตาย แค่ตัวไหนสามารถยกคู่แข่งให้ลอยพ้นพื้นได้ ก็ถือว่าเป็นผู้ชนะ เราจะยุติการแข่งขัน เธอไปโรงเรียนทันอย่างแน่นอน เต่าทองน้อยอยู่เป็นกรรมการให้ด้วงกว่าง ซึ่งกว่าจะแพ้ชนะกัน ก็กินเวลานานโข ตอนนี้เป็นเวลาสายมากๆ เพื่อนเต่าทองตัวอื่นๆเข้าห้องเรียนกันหมดแล้ว คุณครูเต่าทองสิบสามจุดกำลังขานชื่อ เต่าทองน้อยเวก้า เงียบ ไม่มีเสียงขานตอบ เต่าทองน้อยเวก้า คุณครูขานชื่อเสียงดังขึ้นอีก มาครับ มาครับ มาแล้วครับ เต่าทองน้อยวิ่งเข้ามาทันตอนที่คุณครูขานชื่อพอดี แต่ในสภาพที่เนื้อตัวมอมแมม เปื้อนดินเปื้อนฝุ่นไปทั่วทั้งตัว คุณครูบอกให้เต่าทองน้อยไปล้างหน้า ล้างเนื้อล้างตัวเสียก่อน ถึงให้มาเข้าห้องเรียน พอกลับมาถึงห้องเรียน คุณครูให้เปิดกระเป๋าเอาสมุดดินสอขึ้นมา โถเอ้ย ในกระเป๋าของเต่าทองน้อย มีแต่ใบไม้อัดแน่นอยู่เต็มเลย วันนั้น คุณครูจึงทำโทษเต่าทองน้อยที่มาโรงเรียนสาย เพราะมัวแต่ทะเลถลาย ด้วยการให้ทำเวรก่อนเลิกเรียนคนเดียว เต่าทองน้อยสัญญากับตัวเองว่าต่อไปนี้มันจะรีบมาโรงเรียนไม่แวะเที่ยวอีกแล้ว